มากเลยนะพี่ๆ ซึ่งไม่รู้ว่า ผมเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะ ซึ่งผมเนี่ยต้องเดินอ้อมไปนะครับเพราะว่าเราไปทางนี้ไม่ได้นะน้ำมันแรงมากๆเลยนะไม่รู้ว่าทางนู้นจะไปได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่จุดนั้นครบหรือเปล่านะ เดี๋ยว ผมเนี่ยจะ ฝนเนี่ยตกแรงมากๆเลยนะครับ ตกติดต่อกันเนี่ยประมาณ5วันได้แล้วนะ มันก็มีช่วงที่หยุดบ้างแต่ก็มันจะตกเรื่อยๆนะครับ ก็อาจทำให้เกิดน้ำป่านะ พี่ๆผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะ เข้าไปให้พี่ๆได้ดูได้หรือเปล่านะ แต่ผมก็ขอกำลังใจจากพี่ๆนะครับภาวนาเนี่ย แบบว่าให้ผมเนี่ยได้พบกับท่านแล้วก็ได้เข้า ว่ามีใครเนี่ยตามผมมานะครับผมไม่แน่ใจ พี่ลองช่วยฟังกันดูหน่อย น่ะ เสียง เหมือนมีคนเดิน ใครวะ ท่านเป็นใครครับเนี่ย อะไรนะครับ
มาทำอะไร
เฮ้ย พี่
ไอ้มึงไม่ทำอะไร แล้วเองเป็นใครเนี่ย ข้าไม่เคยเจอเลย
ผมเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละครับตา ผมมาพอดีผมจะไปหาท่านพญานาคราชไงครับ ก็ตอนแรกเนี่ยผมได้ยินเหมือนแบบว่ามีเสียงใครเดินน่ะครับผมก็ ระแวงไปด้วยครับสวัสดีพี่ป้านาอาพี่
สวัสดีครับ
FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Tew พาลุยป่านะครับพี่ๆก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะ หลังจากห่างหายเนี่ยไปหลายวันเลยนะครับซึ่งแถวบ้านผมเนี่ยซึ่งติดกับชายแดนนะแบบว่า พายุเข้านะครับก็ทำให้เกิดแบบว่าพวกน้ำป่านะครับพี่ๆได้ยินเสียงน้ำป่ากันไหมครับ นั่นน่ะแรงมากๆเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพี่ๆ อ๋อวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะ พาพี่ๆเนี่ยกลับไปหา บุตรชายของท่านพญานาคราชนะครับซึ่ง ผมเนี่ยได้นัดไว้แล้วนะแต่ว่าคือ มาไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าฝนตกนะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้พี่ๆดูเลยนะครับวันนี้ก็จะกลับไปแล้วก็ จะกลับเข้าไปในเมืองนะพี่ๆ ซึ่งผมอยากจะไปหาบุตรชายของ ท่านพญานาคราชนะซึ่งท่านเนี่ยบอกว่าคิดถึงผมมากๆเลยนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองไปหาดูก่อนนะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่อีกหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยก็จะ บอกพี่ๆอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่าครับก็ก่อนมารับชมคลิปก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเนี่ยเพื่อกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆ ก็เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าไป โอเคครับพี่ๆก็ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาให้พี่ๆเนี่ย ไปดูน้ำป่าก่อนนะครับซึ่งมันแรงมากๆเลยนะพี่ๆดูดิ เหมือนจะเป็นน้ำป่าหรือเปล่านะครับสีขุ่นๆดูนะครับแรงมากๆเลยนะพี่ๆ ซึ่งไม่รู้ว่า ผมเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะ ซึ่งผมเนี่ยต้องเดินอ้อมไปนะครับเพราะว่าเราไปทางนี้ไม่ได้นะน้ำมันแรงมากๆเลยนะไม่รู้ว่าทางนู้นจะไปได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่จุดนัดพบหรือเปล่านะ เดี๋ยว ผมเนี่ยจะ พาพี่ๆเนี่ยเดินไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ไม่รู้นะที่ผมเนี่ย มาเจอท่านเนี่ย เป็นเพราะอะไรแต่ผมว่าน่าจะเป็น แบบว่า มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างเนี่ยที่ดลบันดาลให้ผมเนี่ยได้เจอกับบุตรชายท่านพญานาคนาคราชนะครับพี่ๆ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาพี่ๆเดินไปก่อนนะครับ เดินไปดูน้ำก่อนนะ ไม่รู้ว่า จะข้ามไปได้หรือเปล่าแต่ผมว่าเนี่ย ข้ามไปไม่ได้แน่นอนเลย ผมดูจากลักษณะของน้ำแล้วเนี่ย มันทำเหมือนแบบว่า เป็นน้ำป่าเลยนะไม่รู้ว่ามันจะไหลมาแรงตอนไหนก็ไม่รู้นะครับพี่ๆ ผมว่าน่าจะไปไม่ได้แน่เลย เอายังไงดีล่ะทีนี้เนี่ย ผมว่าเนี่ย โอ้ยไปได้หรือเปล่าเนี่ย พี่เหมือนทางมันตันแล้วอ่ะ เหมือนไม่ได้มาหลายวันเนี่ยหญ้าเยอะเนี่ยขึ้นรกไปหมดแล้วนะ โอ้เสียดายจัง ดูดิ ผมว่าน่าจะไปไม่ได้แล้วนะพี่ๆ ทางนู้นไปได้หรือเปล่าเนี่ย มันจะตันไปหมดเลยอ่ะ ดูเสียงน้ำป่าพี่ๆพี่ๆได้ยินเสียงน้ำป่ากันไหมครับ เสียงน้ำป่าเนี่ยแบบว่า แรงมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นพายุเนี่ยที่โหมกระหน่ำมา ช่วงหลายวันนี้ก็เป็นได้นะพี่ๆแบบว่าช่วงหลายวันเนี่ยฝนเนี่ยตกแรงมากๆเลยนะครับ ตกติดต่อกันเนี่ยประมาณ5วันได้แล้วนะ มันก็มีช่วงที่หยุดบ้างแต่ก็มันจะตกเรื่อยๆนะครับ ก็อาจทำให้เกิดน้ำป่านะ พี่ๆผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะ เข้าไปให้พี่ๆได้ดูได้หรือเปล่านะ แต่ผมก็ขอกำลังใจจากพี่ๆนะครับภาวนาเนี่ย แบบว่าให้ผมเนี่ยได้พบกับท่านแล้วก็ได้เข้าไปในเมืองบาดาลนะพี่ๆ ซึ่งเมืองนี้เนี่ย แปลกมากนะ มันคล้ายๆเมืองมนุษย์เลยนะครับผมเนี่ย เคยเข้าไปแล้ว1ครั้งนะครับ พี่จำกันได้ไหมครับผมเคยเข้าไปแล้วนะ1ครั้งนะที่บุตรชายของท่านพญานาคราชเนี่ยได้พาผมเข้าไปนะครับเพราะว่าเห็นผมเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ แล้วก็ได้ไปเล่นน้ำกับท่านนะ ท่านเนี่ยก็เลยชวนผมเนี่ยลงไปนะครับ ตอนนั้นเนี่ยแบบว่าโอ้โฮ สวยมากๆพี่ๆเป็นเมืองมนุษย์แบบเมืองพระราชวังเลยอะผมไม่แน่ใจ เหมือนกันนะแต่มันคล้ายๆเมืองมนุษย์มากๆเลยนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ บุตรชายของท่านพญานาคราชเนี่ยก็เป็นคนเนี่ยให้ไข่ไว้นะให้เก็บไว้บนหิ้งนะผมเนี่ยเก็บไว้ตลอดนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ผมก็เก็บไว้นะตามคำบอกของบุตรชาย ท่านพญานาคราชนะครับพี่ๆ โอ้โฮ ตอนนี้เนี่ย เรามี2ทางเลือกนะครับ ก็คือกลับแล้วก็ แบบว่า ค่อยมาหาใหม่นะ แต่เมื่อกี้เนี่ยในระหว่างที่ผมพูดเนี่ย โอ้โฮผมเนี่ยเหมือนได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้นะ หรือว่ามีคนตามผมมาหรือเปล่า ว่าผมเนี่ยมาคนเดียวนะแต่ผมได้ยินเสียงเนี่ยเหมือนมีคนตามผมมานะครับ ตามหลังผมมานะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยตอนนี้เนี่ย จะมีใครตามมาไหมวะเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมรู้สึกเหมือน ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองนั่งฟังดูก่อนสักครู่หนึ่งนะครับว่า ใช่หรือเปล่านะ ว่ามีใครเนี่ยตามผมมานะครับผมไม่แน่ใจ พี่ลองช่วยฟังกันดูหน่อย น่ะ เสียง เหมือนมีคนเดิน เสียงเหมือนมีคนเดินเลย ใครมาเดินตรงนี้วะ เสียงเหมือนเหยียบกิ่งไม้นะปอแปะปอแปะนะครับ ไม่รู้ว่าคือใคร ทำไมเสียงมันถึงดังปอแปะปอแปะ แบบนี้ ต้องกลับไปดูข้างบนก่อนนะ ว่าตอนนี้เนี่ยผมเหมือนได้ยินเสียง มีคนเนี่ยตามผมมานะ ใครมันจะมาตามผมวะผมมาคนเดียวด้วยเนี่ย ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ได้รู้ข่าว ของ พวก <coughs> ไอ้พานเยี่ยมพานยอดเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับพี่ๆ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็กลัวมันมาทำร้ายผมเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยก็ได้เล่นงานมันเนี่ยหนักอยู่พอสมควรนะครับ เสียงเหมือนมีใครตามมาเลยอ่ะ เสียงเหมือนมีคนตามมา เฮ้ย พี่ ใครอ่ะ เฮ้ย ใครวะ
ไอ้หนุ่ม
ท่านเป็นใครครับเนี่ย
ไอ้หนุ่มมาทำไร
อะไรนะครับ
หนุ่มมาทำไร
เฮ้ย พี่
ไอ้หนุ่มมาทำไร ไอ้หนุ่มมาทำไร
ผมพอดีมาตามหาท่านพญานาคราชครับ
รู้ไหมมีคนตามอยู่
มีคนตามผมเหรอครับ
ใช่
ใครเหรอครับ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย อยู่ๆเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมได้ยินเสียงเนี่ยแล้วก็ มี ตาท่านหนึ่งนะมา บอกผมว่ามีคนตามผมมานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เอ้าแล้วตามมาจากไหนครับเนี่ย
ข้าก็ตามมานานแล้ว
ตาบอกว่าตาเนี่ยคอยดูผมอยู่ตลอดแล้วก็ตามมาแล้ว เพราะว่าเห็นเนี่ยมีคนตามหลังผมมานะครับ เหมือนจะเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับตาก็เลยตามมาตา งั้น หาที่คุยก่อนไหมตา
ไป
เดี๋ยวตาเนี่ยจะพาผมไปหาที่ที่ปลอดภัยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ไปครับตา แล้วตา มาจากไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับพี่ๆ เดินตามตาแกไปนะแต่ร่างกายตาเนี่ยแบบว่า ยังไงอะพี่ๆ ไม่เหี่ยวเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย เดินตามหา ที่นั่งกับตาก่อนนะครับโอเคครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยกับตาเนี่ยได้มายังที่ที่ปลอดภัยแล้วนะครับซึ่ง ตาเนี่ยบอกว่าที่ได้พูดคุยกันนะครับ ก็ผมไม่ได้ ถ่ายนะแต่ผมถามตาแล้วนะครับเพราะว่าตาเนี่ยบอกว่า มีคนตามผมมานะครับแล้วก็ ตาเนี่ย น่าจะรับรู้ถึงอะไรได้นะครับก็เลยแบบว่า ตามผมมานะแล้วก็ มาหาผมนะเพื่อให้แบบว่า มาหาที่ที่เนี่ยปลอดภัยนะครับพี่ๆตาครับแล้วตามาจากที่ไหนครับตา
ข้ามาจากในเมือง
ไม่รู้ว่าพี่ๆได้ยินเสียงตากันหรือเปล่านะ คือตาแกเนี่ยบอกว่า ท่านเนี่ยตาเนี่ยมาจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ว่าท่านเนี่ยเหมือน ถูก ให้ มาติดตามผมนะครับ ซึ่งคนที่ให้ติดตามเนี่ยก็จะ เป็น พญานาคราชนะครับ ผมว่าแล้วเชียวต้องเป็นท่านที่คอย ให้ผมเนี่ย มาดูแล นะครับ ตาครับแล้วตา อยู่บริเวณตรงนี้เหรอครับตาเลยรู้เนี่ย
ใช่ ข้าอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
อ๋อ ตาแกบอกว่าตาอยู่ที่เนี่ยนานมากแล้วนะครับ ตาแบบว่าอยู่คอยปกปักรักษาอยู่ที่นี่นะ
แล้วเองเป็นใครเนี่ย ข้าไม่เคยเจอเลย
ผมเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละครับตา
อ๋อ
ผมมาพอดีผมจะไปหาท่านพญานาคราชไงครับ ก็ตอนแรกเนี่ยผมได้ยินเหมือนแบบว่ามีเสียงใครเดินน่ะครับผมก็ ระแวงไปด้วยแล้วก็มาเจอตาพอดีเลยครับ
ข้าเจอเองแล้วแต่ข้าเรียกไม่ทัน
อ๋อตาบอกว่าตาเคยเจอผมแล้วนะครับ ตาเจอผมแล้วนะแต่ว่า เรียกผมไม่ทันนะ ไม่รู้ว่า ตอนนี้เนี่ย
แล้วเองจะกลับตอนไหน
เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับตาผมว่าอยู่นานไม่ได้ครับเหมือน จะมีพวกตามผมไม่แน่ใจว่าเป็นพวก ไอ้พันเยี่ยมพันยอดหรือเปล่านะที่มันจะคอยเล่นงานตลบหลังเรานะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจตรงนั้นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมว่าเนี่ยก็ ต้องไปสืบข่าวของพวกมันดูนะครับว่า มันเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์ของมันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับพี่ๆก็คือผมเนี่ย ไปยังเมืองบาดาลยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะ มาใหม่นะพี่ๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะ ปู่แกมาเตือนปู่ครับ งั้นเดี๋ยวผมเนี่ย
ว่า
ขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับ
แล้วเองก็กลับดีๆล่ะ ใช่ไหม
ได้ครับตา
อย่าไปแวะอะไรนะถ้าเจอใครก็ไม่ต้องไปหานะ
ได้ครับผมจะไม่แวะหาใครเลยครับไม่รู้ว่าพี่ๆได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะ
โอเค
ครับตาเดี๋ยวผมเนี่ย ขอตัวไปก่อนนะครับ
โอเค
พี่ครับคือผมเนี่ยตอนนี้เนี่ย ตาแกก็เดินไปนู่นแล้วนะ ตาแกเดินไปนู่นแล้วนะครับ ส่วนผมก็จะต้องแยกกับตาตรงนี้นะ โอเคครับพี่ๆก็ ผมว่าเนี่ยจะต้องเดินทางกลับก่อนดีกว่านะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยผมเนี่ยจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับว่า มันไปได้อีกหรือเปล่านะครับ หรือว่ายังไงผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ขอให้ <sighs> วันพรุ่งนี้เนี่ย ให้ผมเนี่ยได้ไปได้นะพี่ๆ ก็เดี๋ยวจะลองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราตั้งใจแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ยมันจะไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอนนะพี่ๆ ก็โอเคครับ ผมว่าคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะ ผมก็ ฝากพี่ๆเนี่ยขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยในการถ่ายคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เนี่ยผมจะกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะโอเคครับพี่ๆก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ